สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ MamLada Channel นะคะ ช่วงเรียนเบเกอรี่แบบมืออาชีพนะคะ แหม่มลดาจะพาไปเรียนการแต่งหน้าเค้กค่ะ สอนโดยอาจารย์รุ่งโรจน์อินคงนะคะ ก่อนชมคลิปต่อนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้แหม่มลดาด้วยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เตรียมส่วนผสมทั้งหมดนะคะ แล้วก็นำเอาเนยสดแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ไปตีจนเนยแตกค่ะ จากนั้นเราใส่ส่วนผสมที่เหลือลงไปนะคะ แล้วก็นำไปตีต่อจนแป้งขึ้นฟูค่ะ เมื่อตีได้ที่แล้วนะคะ เรานำมาเทลงในแม่พิมพ์ที่เราทาเนยเคาะแป้งแล้ว นำไปเข้าเตาอบที่เราวอร์มเอาไว้ด้วยอุณหภูมิ สองร้อย องศาเซลเซียสค่ะ ใช้เวลาอบประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ในส่วนของการทำน้ำเชื่อมนะคะ เรานำน้ำตาลกับน้ำและเกลือนะคะ ไปตั้งไฟปานกลางค่ะ คนตลอดเวลาอย่าให้เดือดนะคะ เมื่อน้ำเชื่อมเย็นนะคะ เราก็นำไปเทช้าๆนะคะ ในส่วนผสมของเนยขาวและเนยสดค่ะ อาจารย์เริ่มสาธิตวิธีทำดอกกุหลาบให้ชมกันค่ะ สังเกตดูการตั้งมือของอาจารย์นะคะ จะต้องตั้งเป็นมุม สี่สิบห้า องศาค่ะ ปาดให้เรียบนะคะ อาจารย์เริ่มจากยอดดอกก่อนนะคะ วนไปหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ตามด้วยกลีบอีกสามกลีบค่ะ หัวบีบปลายแหลมทิ่มลงนะคะ เมื่อได้ดอกกุหลาบตามขนาดที่ต้องการแล้วนะคะ อาจารย์ก็จะใช้กรรไกรค่ะ ตัดดอกกุหลาบนะคะ แล้วก็นำลงไปประดับบนหน้าเค้ก อาจารย์สาธิตวิธีการตกแต่งด้านข้างเค้กค่ะ เป็นการตั้งใจสาธิตวิธีที่เราจะปกปิดเวลาที่เราปาดเค้กไม่เรียบนะคะ หรือปาดบางๆแบบนี้ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะดูสวยงามแบบนี้เลยค่ะ เมื่ออาจารย์สาธิตเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็เริ่มทำการตกแต่งหน้าเค้กของแต่ละคนด้วยตัวเองค่ะ โดยมีอาจารย์คอยให้คำแนะนำตลอดเวลาเลยนะคะ แหม่มลดาเลือกแต่งหน้าเค้กเป็นลายมาลัยดอกกุหลาบนะคะ ก็จะมีความยากนะคะ อาจารย์ก็จะช่วยแนะนำให้ในทุกขั้นตอนเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่การวาดลายลงบนตัวเค้กนะคะ แล้วก็วางฐานของพวงมาลัยด้วยค่ะ การตกแต่งหน้าเค้กนะคะ เป็นงานที่ต้องใช้สมาธิอย่างมากเลยนะคะ และต้องใช้ความใจเย็นด้วยนะคะ แต่ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นด้วยค่ะ ต้องขอบคุณอาจารย์ที่ช่วยชี้แนะและให้คำแนะนำตลอดเวลาเลยนะคะ จนกระทั่งเค้กก้อนนี้สำเร็จออกมาได้อย่างสวยงามมากค่ะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนการทำเบเกอรี่แล้วก็รวมถึงการแต่งหน้าเค้กนะคะ อยากจะเรียนกับอาจารย์รุ่งโรจน์นะคะ ก็ไปเรียนได้ที่ศูนย์ฝึกอบรมอาชีพของเขตสะพานสูงค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข แข็งแรงรวยเฮงกันทุกคนเลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ